ในส่วนของวาระที่สองนะครับ เรื่องเพื่อทราบนะครับตำรวจท่องเที่ยวพัทยา Walking Street ดังนี้ครับ พื้นที่ตามโครงการ เอส ที ซี นะครับของเมืองพัทยาก็คือชุมชน Walking Street ในส่วนของข้อมูลสถิติอาชญากรรมจากสพสพคดีประทุษร้ายต่อทรัพย์จะสังเกตได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มคดีชีวิตเกี่ยวกับ ถัดไปครับ จากการประชุมหารือนะครับ กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ เคยมีการก่อเหตุทำร้ายนักท่องเที่ยว สอง ก็คือในเรื่องของแสงไฟส่องสว่างวงจรปิดไม่สอดรับหรือกล้องวงจรปิดเสียนะครับ ซึ่ง ได้มีการประชุมติดตามนะครับ การดำเนินผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ประชุมแก้ไขนะครับ ในส่วนของตำรวจท่องเที่ยวพัทยาเองนะครับ ได้มีการปีใหม่จำนวน เจ็ด จุดด้วยกันนะครับ โดยทั้ง เจ็ด จุดนี้เราขอความร่วมมือกับทางยานพาหนะทุกคัน ที่ผ่านกล้องนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในฐานข้อ
เกี่ยวกับการตรวจจับทั้งในส่วนของตัวรถ body คนนะครับรถจักรยานยนต์แล้วก็
เดิน
ภาพใบหน้านะครับทั้งหมดจะมีทั้งหมดเจ็ดจุดนะครับ
ลืมลืมเดินทางมานี่เลยนะ นี่คือกล้องจากที่ในโครงการ
ครับ
ชาวต่างชาตินะครับ ก็คือชาวอินเดียนะครับผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นสาวเพศ
รัฐมนตรีก็สั่งการมาที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับหนังสือเนี่ยได้แจ้งไปทั้งสิบแห่งนะครับสิบแห่งนี้เนี่ยอย่างที่ฝ่ายเลขานำเสนอ นะครับเมื่อกี้กำลังจะบอกให้
การติดตามขับเคลื่อนโครงการชุมชนเข้มแข็งในวันนี้ค่ะได้ข้อสรุปยังไงบ้างคะ
ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ส่วนราชการนะครับในส่วนของที่หลักๆคือที่พัทยานะครับเราได้มีการขับเคลื่อนในส่วนของชุมชนท่องเที่ยวเข้มแข็งนะครับในเรื่องของที่จะดูแลความปลอดภัยนะครับให้กับ พี่น้องนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่พัทยานะครับ ตามในเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้มีการประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงด้วยนะครับ ก็มีความพร้อมครับในส่วนของการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวครับ
ในส่วนของเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสที่จะมาถึงเนี้ยค่ะตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยจะมีการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะ
คือขณะนี้นะครับทุกภาคส่วนเนี่ยก็มีการเตรียมการในส่วนของหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ วันก่อนเนี่ยครับท่านรัฐมนตรีท่านได้มีการประชุมในส่วนของทั้งสิบหน่วยในสังกัดแล้วก็มีในส่วนของมหาดไทยและก็สาธารณสุขในเรื่องของ ในเรื่องของมาตรฐานความการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับมาวันนี้ก็มาลงพื้นที่แล้วก็ความร่วมมือในส่วนของทั้งภาครัฐและเอกชน นะครับ ก็ในภาพรวมนะครับก็เรียนว่าเป็นไปด้วยความที่ความร่วมมือต่างๆก็จะเป็นไปด้วยความที่มีความพร้อมในเรื่องของการจัดงานแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะ
ได้เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมคะมาตรการในการดูแลนักท่องเที่ยว
ก็เป็นในเรื่องของ ความร่วมมือนะครับในเรื่องของที่ดูแลนะครับมาตรการการรักษาความปลอดภัย หรือว่าจะเป็นจุดคัดกรองต่างๆนะครับหรือว่าในส่วนของความร่วมมือของชมรมผู้ประกอบการ แล้วขณะนี้เราก็ได้มีการอบรมกาดนะครับที่เป็นกาดสถานบริการที่จะมาช่วยการแจ้งเบาะแส หรือว่าการปฏิบัติตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะครับรวมไปจนถึงการที่หากมีเหตุนะครับจะเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานนะครับ
ท่านคะอยากจะให้ท่านฝากถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่ของเมืองพัทยาหน่อยค่ะว่าให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ก็นำเรียนครับว่าหมุดหมายสำคัญนะครับของในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับพัทยาเนี่ยเป็นติดอันดับโลกนะครับ ก็นำเรียนว่าในส่วนของทุกภาคส่วนที่มีการประชุมในวันนี้นี่มีการนำเสนอนะครับแถลงในส่วนของที่ความรับผิดชอบของแต่ละท่านนะครับก็มีความพร้อมครับในเรื่องของท่านที่จะดูแลนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ครับ โอเค ช่วยกันนะดูนะเทศกิจใช่ไหมครับ นี่ของ นี่นี่แบบเหมือนกันทั้งหมดทั้งทั้งสิบจุดยี่สิบหนึ่งเรานะ เรา นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตั้งแต่มาอบรมนะครับวันนั้นก็ติดตามและที่เข้ามานะครับมีการเสพยามีมาขายยายายาเสพติดจะต้องไม่มีเด็ดขาด อย่างเงี้ยท่านต้องเป็น อันนี้ไปแจกน้องๆเลยเหรอเนี่ย แจกกาดเป็นรองเท้าอันนี้เป็นอะไรอ่ะขนม พี่ครับ ไปอันนี้เป็นของทัวริสต์เราเหรอ อ๋อ เจอทีแล้ว เตรียมเตรียมปีใหม่ เหรอเกษียณไปแล้ว อาสาเหรอ เอาคุกกี้ให้อาสานะ นะ ขอบคุณมากเลย มีจิตบริการ จุดไหนที่คนบริบูรณ์เหรอ ร้านแปดแปดด้านหน้าที่เป็นเลขแปด แปดแปดก็มีจุดพักคอยใช่ไหม มีเจอเจ้าของร้านไหม เจ้าของร้านอยู่ครับเขารออยู่ที่หน้าร้าน น้องผู้กลับอยู่ไหนไอ้ผู้กลับพัทยา
帮我拍个照，帮我拍张照。新冠甜不甜？